สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูพามากินสเต็ก สเต็กอะไรวะ ร้านอะไรวะ
สเต็กไก่อะ
มีอะไรบ้างอะ นี่เมนูมาแล้ว
มาแล้ว สปาเกตตี้เอาป่ะ
หืม
สลัดนะ
อืมอืมอืม ข้าเอา สเต็กหมูพริกไทยดำ
แป๊บแป๊บ
เอาเป็นสันคอหมูนะ ชื่อร้านอะไรวะเนี่ย
ร้านอยู่ไหนอะ ชื่อร้านอะไรอะ
เปลี่ยนชื่อนะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเว้ย
ชื่อร้านสเต็กไง
อืมสเต็กแล้วไปเอาอะไรอะ
กินเอาอะไรอะ
ข้าเอา นี่ไง สเต็กสันคอหมูพริกไทยดำ แล้วไม่เอาอะไร
ยังไม่ได้ดู แล้วสปาเกตตี้เอาเปล่า
ไม่เอาไปละกินไปละ
สลัดเอาเปล่า
หืม
สลัด
เราจะรับผักดิ บายดูกันนู่น ผัดนี่ วันพอซ่ามาเลยครับราชบุรี ชื่อร้านสเต็กโอ้โห ร้านสวยมาก
เฮ้ยแม่ลองหมูนมสด
หืม
หมูนมสด
โอเค
นะ
อืม
ฮีโร่
แก้วใหญ่
หนึ่งแล้วก็ แฟนต้า แฟนต้าแดงนะคะ
เดี๋ยวมาดูกัน ว่าหน้าตาจานจะเป็นยังไง ฮ่าฮ่า ฮะ
อ่าฮะ
เมื่อยปะ
ฮะ
เมื่อยไหม15 นาทีถึงเนี่ย
ฮะ
15 นาทีวิ่งมาถึงเนี่ย
เออดี
จากเพชรบุรีอ่ะนี่น้ำ ลาวน้อยไม่ได้มาลาวน้อยบอกอะไรนะซ้อมบัลเล่
สามสามสามสิบ
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง น้ำมาแล้วน้ำแก้วละ20นะเดี๋ยวเอาน้ำแดงละ
ฮะ
เดี๋ยวเอาน้ำแดง
น้ำนาง นางอะไร
อืม
น้ำแดง
นางอิจฉาเอ้ย
ใช่ น้ำตาแหล
<laughs> ถึงนี่มันจริงๆ เพื่อนอยากกินสองจานน่ะ
เอาดิ
เอาเลี้ยงนะ
อ่า
มาใครวะ CEO
ซีโอ
ลูกค้
กระจายน้ำหอมเรียบร้อยเสร็จแล้วอ่ะ
าได้รับเลยไหมเก็บเงินไปทางอะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเครู้เรื่อง หลังจากกระจายน้ำหอมเสร็จแล้วแวะมากินสเต็กกันหน่อย
เพิ่มพลังก่อน
มาแล้ว สลัดผัก น้ำจิ้ม นี่เขาเรียกว่าน้ำอะไรน้ำซอส
เออ
ไป
น้ำสลัด
มาแล้วหนึ่งอย่าง ทำการชิม สลัดแล้วเป็นไงกรอบ ผักสดไหม
เออ
มาแล้วว้าว นี่จานละ40ข้าวคอหมูย่าง ว้าว โอ้ นี่อะไรฮะพริกไทยดำปะ สเต็กพริกไทยดำ ของพ่อแล้วนะ น่าจะพริกไทยดำนะ ใช่ไหม น่ากินมาก ทำการ ลองแล้วนะครับ อะไรน้ำจิ้มมะเขือเทศโอ้นี่เฟรนช์ฟรายนะ
มันฝรั่ง
โอ้โหโคตรเขาเรียกว่าโคตรเฟรนช์ฟรายนะ
เออ ใหญ่ดี ลอง test ก่อนนะ
หมู
ใช่นมป่ะไหม
โอ้ย
นมหมูหมูสด ค่ะ
ยกมาหน่อย
อันนี้
พริกไทยแน่
ของฝรั่ง
น่ากิน
เยอะ
ว้าวนี่พริกไทยนะ นี่จานละ65เฮ้ย669
69
ว้าวเป็นไงหมูนุ่มไหม
อร่อยมาก
ไปเราทำการชิมก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปทีหลัง เดี๋ยวจะมาสรุปให้ทีหลังว้าวการราดน้ำซอสพริกไทยแล้วคนนั้นบอกอื้อหืออื้อหืออย่างเดียวเลย อื้อหือ คำโตไปเลย เป็นไง
อือหือ
หมูนุ่ม
อร่อยมาก คันจมูกนะ
ติดปากติดปาก
อร่อยมาก
อืม อืม
กลางวันไม่ได้กินข้าว
ซอย ซอยต่อ ดูเฟรนช์ฟราย อร่อยอ่ะมันลื่นเลยนะ
อืม
มันจะเป็นมันฝรั่งบดเลยอ่ะ
อืม
เยอะมาก เดี๋ยวชิมข้าวก่อนคนเยอะมากถ่ายไม่ได้เยอะ
อืมใช่
หมดเกลี้ยงแล้วอร่อยมาก ว้าว ยืนงง อร่อยมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยเต็ก ว้าว